สวัสดีค่ะ ปุ๊ แอ๊บแบ๊วนะคะ วันนี้เรามาฝึกโยคะกันนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ยังก้มไม่ค่อยลงนะคะ เราก็หาอุปกรณ์ช่วยคือบล็อกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีบล็อกเราก็เอาผ้าห่มหรือว่าผ้าขนหนูมาพับทบๆกันนะคะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ เริ่มจากเรานั่งเอาปลายเท้ามาประกบกันนะคะสำหรับคนที่ไม่สามารถดึงส้นเท้าชิดติดต้นขาด้านในได้ ก็ให้ขยับเท้าออกไปได้นิดนึงนะคะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่เข่าลอยขึ้นมา ก็หาบล็อกวางเข่าได้นะคะ ทั้งสองข้าง หรือว่าจะเป็นผ้าขนหนูก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนสามารถดึงส้นเท้าเข้ามาได้ เราก็พยายามกดเข่าให้ติดพื้นนะคะ ให้ได้มากที่สุด เข่าลอยขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆฝึกไป นั่งยืดกระดูกแนวสันหลังให้ตรงค่ะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆนะคะ หายใจออกเราค่อยๆไต่มือไปนะคะ ไต่มือไปก้มลง สำหรับเพื่อนๆที่ก้มไม่ได้นะคะ เราก็เอาบล็อกมาวางไว้ หรือว่าเป็นผ้าห่มผ้าขนหนูที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วเราก็ค่อยๆกดหน้าผากติดบล็อกนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่สามารถก้มลงไปได้ก็ตั้งบล็อกขึ้นนะคะ เอาเท่าที่ร่างกายเราไหวนะคะ ปูจะค้างท่าตรงนี้สักหนึ่งนาทีนะคะ หายใจเข้าออกตลอดเวลา ยิ่งเราค้างท่าได้นาน ข้อต่อเราก็จะยืดได้มากขึ้นนะคะจากนั้นนะคะ สูดลมหายใจเข้าเราไต่มือกลับมา หายใจออกเราคลายท่านะคะ ยังไงแล้วเพื่อนๆก็ลองฝึกกันดูนะคะ ค้างท่าให้ได้นานๆเลยนะคะ หนึ่งนาทีถึงสามนาทีได้ค่ะ จะได้ช่วยยืดข้อต่อนะคะ โอเคค่ะ